สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เส้นใต้บรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณจิตรกรบุษบาคอลัมน์นี้ก็ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าเป็นฉบับวันพุธที่สิบเจ็ดเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา วันนี้คุณจิตรกรพูดถึงเรื่องของศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิง โดยใช้ชื่อว่าชีวประวัติโป๊ะโป๊ะของสว สดร พยจุด ถ้าจะอ่านให้ถูกเนี่ยนะครับก็คือชีวประวัติโป๊ะโป๊ะของ สมาชิกวุฒิสภาศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิง เนื้อหาใจความเนี่ยคุณจิตรกรเริ่มต้นอย่างนี้ครับ แพทย์หญิงเกศกมลนามสกุลเปลี่ยนสมัยเนี่ยนะครับ เธอเป็นสวที่ ได้คะแนนสูงสุด สูงจนคนสงสัยว่าเป็นใครมาจากไหน แล้วในที่สุดเนี่ยนะครับการตรวจสอบประวัติของเธอนี่จึงเกิดขึ้น แล้วก็นำไปสู่ความสงสัยในคำนำหน้านามทั้งตำแหน่งศาสตราจารย์และก็ด็อกเตอร์ เมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคม ผู้ใช้ Facebook ใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า นัท เตรียมชัยศรีถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ เป็นอาจารย์พิเศษของสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธรมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์ได้ออกมาโพสต์ข้อความแล้วก็ไล่ไทม์ไลน์ถึงประวัติการศึกษาของแพทย์หญิงเกศกมลคนนี้ พบว่าใช้เวลาเพียงแค่สามปีเท่านั้นนะครับจากแพทย์หญิงก้าวกระโดดเป็นสว ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิง อาจารย์โพสต์ข้อความระบุอย่างนี้ครับ โพสต์นี้ขออุทิศให้แด่สวจุดสจุดดรจุดพยจุดเกตกมลเปลี่ยนสมัย เรียงตามลำดับจากอดีตจนถึงปัจจุบัน ปีคริสตศักราช เดือนและก็วันที่ ปีคริสตศักราชสองพันเจ็ด ได้รับใบประกอบวิชาชีพเวชกรรม พูดง่ายๆก็คือจบหมอนั่นแหละครับ ถ้าจบหมอเนี่ยใช้คำว่าพอพานยอหญิงจุดหรือว่าแพทย์หญิงนำหน้าชื่อได้ตามกฎหมายนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งตามกฎหมายเท่านั้น ต่อมาครับในวันที่แปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดปีคริสตศักราชนะครับ เธอก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านธรรมาภิบาล อนุกรรมการบกนสองหรือว่ากองบังคับการตำรวจนครบาลสอง ยังใช้คำนำหน้าชื่อว่าเป็นแพทย์หญิงอยู่ จนถึงวันที่สิบห้า เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสอง เป็นวันสอบเล่มงานวิจัยและก็จบ การศึกษาในระดับปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยเกริก สาขาการบริหารจัดการองค์การ ต่อมาครับวันที่ ยี่สิบสาม เดือนกันยายนปีเดียวกันนี้แหละครับ โพสต์แรกใน Facebook เธอเรียกตัวเองว่าเป็นด็อกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมล คำถามคือเธอไปเปลี่ยนสมัยไหนครับงงนะครับ เพิ่งจะสอบปริญญาโทได้แค่แปดวันเท่านั้นเองมาวันนี้เรียกตัวเองว่าเป็นด็อกเตอร์แพทย์หญิง แสดงว่าท่านเนี่ยจบปริญญาเอกได้ภายในเวลาแปดวันแล้วปริญญาเอกมาจากไหนอันนี้ไม่รู้นะครับ ต่อมาครับวันที่ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายน ก็ปีเดียวกันนี้แหละครับปีสองพันยี่สิบสอง เธอเริ่มเรียนสาขาเวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิต ชุมชน กรมสุขภาพจิตก็คาดว่าน่าจะจบ ในเวลาหกเดือน หลังจากนั้นวันที่สิบ เดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบสาม เธอก็โพสต์สิว่าไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้แต่ไม่ได้บอกนะครับว่าไปเรียนสาขาอะไร ต่อมาครับ เดือนถัดมาวันที่หกเดือนมีนาคมสองพันยี่สิบสาม โพสต์แรกใน เอฟ บี เธอเรียกตัวเองว่าเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย อันนี้เป็นความงง งงที่สองนะครับคือท่านไปรับรองศาสตราจารย์มาจากไหนครับ ท่านไม่ผ่านผู้ช่วยศาสตราจารย์มาก่อนเลยเหรอครับ นี่เป็นงงที่สองนะครับ หลังจากนั้นครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดเดือนเดียวกันเดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสาม ท่านก็โพสต์ใบประกาศจบสาขาเวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชนกรมสุขภาพจิต เดือนถัดมา วันที่ยี่สิบสามเดือนเมษายนสองพันยี่สิบสามโพสต์อีก โพสต์ใน Facebook บอกว่าเข้ม การนำเสนอหัวข้อวิจัยดุษฎีนิพนธ์ พร้อมเดินทางไปสอบ present ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด อันนี้งงเยอะหน่อยนะครับคือทำไมจะต้องแท็กนิด้าล่ะครับ ท่านบอกว่านำเสนอหัวข้อวิจัยดุษฎีนิพนธ์ก็แปลว่านำเสนอหัวข้อวิจัยเพื่อจะจบปริญญาเอกนะครับและตอนนี้ท่านเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แล้วไม่ใช่เหรอครับ ท่านว่างไปทำปริญญาเอกอีกใบหนึ่งด้วยเหรอครับ ประการต่อมาครับสอบ present ที่ออกฟอร์ดสรุปคือเรียนที่มหาวิทยาลัยไหนแน่ครับ ท่านแท็กนิด้าแท็กออกฟอร์ดท่านใส่สูตรของหลักสูตรปริญญาเอกมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ยังไงกันแน่ ต่อมาครับวันที่สิบเก้าเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสาม ก็โพสต์ Facebook บอกว่าหมอเดินทางไปอังกฤษระหว่างวันที่สิบเก้าพฤษภาคมถึงวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม จะไปคว้าปริญญาเอกที่ออกฟอร์ดร่วมกับมหาวิทยาลัยแม่โจ้เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ จะเก็บรูปสวยๆมาฝากค่ะ งงอีกรอบหนึ่งครับ ก็โพสต์ก่อนหน้านี้เนี่ยบอกว่าไปนำเสนอตอนนี้บอกว่าไปคว้าปริญญาเอกออกฟอร์ด กับแม่โจ้ว้าวว้าวมากเลยแม่ท่านจะไปเอาเอกอีกทำไม ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิง ต่อมาครับเดือนเดียวกันวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสามก็โพสต์ Facebook แท็กว่าอยู่ที่ Oxford University วันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันยี่สิบสามโพสต์ Facebook บอกว่าขอกำลังใจจะสอบแล้ว ต่อมาครับวันที่ยี่สิบสามเดือนพฤษภาคม ปีเดียวกันนี้แหละครับ ก็โพสต์ Facebook บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะรับประกาศนียบัตรเรียบร้อยแล้ว สรุปว่าท่านเนี่ยเดินทางไปคว้าปริญญาเอกแต่ได้รับประกาศนียบัตรกลับบ้านอย่างนั้นแหละครับ ขออธิบายนิดหนึ่งนะครับว่าประกาศนียบัตรกับจบวุฒิปริญญาเอกเนี่ยเป็นคนละอย่างกันถ้าจบเอกเขาจะเรียกว่าดุษฎีบัณฑิตครับ ต่อมาครับวันที่ยี่สิบแปดเดือนพฤษภาคมสองพันยี่สิบสามเดินทางกลับประเทศไทย แล้ววันที่ยี่สิบห้าเดือนมิถุนายน เดือนถัดมา ก็โพสต์ Facebook อีกบอกว่าได้เป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้ว ขอบคุณคุณไอซ์ ณัฐพงษ์จันทราทิพย์รองอธิการบดีนะคะที่ให้โอกาสทำศาสตราจารย์ต่อด้วยเลยแล้วเจอกันนะคะนักศึกษา ในที่สุดเนี่ยท่านก็ทำศาสตราจารย์ต่อสักทีหนึ่งนะครับหลังจากที่คว้าปริญญาเอกมาสามใบจากนิด้าจากแม่โจ้และก็จากออกฟอร์ด แต่อย่าลืมนะครับถ้าจะเอาศาสตราจารย์ในประเทศไทยเนี่ยต้องโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเท่านั้นนะครับ เอาใจช่วยครับ ต่อมาวันที่สิบสี่เดือนกรกฎาคมสองพันยี่สิบสามโพสต์ Facebook อีก บอกว่าสอบสัมภาษณ์วันสุดท้ายใบอนุมัติบัตรอจุดวจุดเวชศาสตร์ป้องกันแขนงสุขภาพจิตชุมชน ขอกำลังใจหน่อยนะคะ อ้าว ผมก็นึกว่าท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงเนี่ยจะทำศาสตราจารย์ต่อซะอีกนะครับท่านใช้เวลาว่างมาอบรมหรือว่ามาสอบดิโพลมาแนวแนวปริญญาโทหมอนะครับจะบอกให้ ต่อมาครับวันที่สิบสองเดือนสิงหาคมสองพันยี่สิบสาม ก็ยังคงแทนตัวเองด้วยคำว่ารองศาสตราจารย์ดอกเตอร์แพทย์หญิงอยู่ หลังจากนั้น ระบุว่าเป็นศาสตราจารย์การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์จากแคลิฟอร์เนีย University ปริญญาเอกรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจากแคลิฟอร์เนีย University ว้าว ได้ศาสตราจารย์แล้วนะครับแต่ว่าได้จากแคลิฟอร์เนีย University เนี่ยขอไม่ย่อนะครับเพราะว่าจะได้ไม่สับสนกัน ระหว่างคำว่า University of California กับคำว่า California University จะได้ไม่สับสนนะครับขออธิบายนิดนึงครับ California University เนี่ย ได้รับใบอนุญาตเพื่อเป็นโรงเรียนอนุบาลและก็มัธยม จากกระทรวงศึกษาธิการของประเทศสหรัฐอเมริกา สรุปคือท่านเนี่ยได้ศาสตราจารย์และก็ด็อกเตอร์จากโรงเรียนอนุบาลเลยครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าท่านเอาเวลาที่ไหนไปทำปริญญาเอกพร้อมกับศาสตราจารย์เพราะรู้แต่เพียงว่าท่านมีตำแหน่งเป็นรองศาสตราจารย์ด็อกเตอร์แพทย์หญิงล่าสุด เมื่อเดือนสามปีสองพันยี่สิบสามท่านออกมาแถลงข่าวพร้อมกับใบเทียบปริญญาเอก เทียบจากการเรียนที่ไหนไม่รู้ล่ะครับแต่ว่าจบเมื่อวันที่หนึ่งเดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสี่แล้วใบเทียบเนี่ยออกให้ในวันที่ยี่สิบสามเมษายน สองพันยี่สิบสี่ออกโดย California University นะครับอย่าสับสนนะครับอย่าสับสน California University เนี่ยให้บริการเทียบวุฒิคำถามคือท่านจบที่ไหนครับถึงได้เอาวุฒิไปเทียบ ผมเคยไปเรียนที่อังกฤษแล้วก็อเมริกามาก่อนนะครับ จะบอกว่าใบรับรองเขียนตัวย่อผิดก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าเป็นถึงผู้ออกใบรับรอง อ้อ เกือบลืมไปนะครับ สรุปว่าที่ท่านไปเรียนปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เนี่ย ยังเรียนไม่จบนะครับยังไงถ้าเกิดแวะมาอ่านอย่าลืมไปขอจบที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ด้วยนะครับใครต้องการเอกสารยืนยันใดๆเนี่ยโพสต์มาได้นะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ นี่แหละครับ ปรากฏว่าหลังจากโพสต์นี้คุณจิตรกรบอกว่าเผยแพร่ในสื่อได้ไม่นานหรอกครับก็ปรากฏคำอธิบายจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตออกมา ธุรกิจบัณฑิตอธิบายอย่างนี้ครับ จากกรณีที่ดรแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัยสมาชิกวุฒิสภา ได้โพสต์ภาพและก็ข้อความใน Facebook ส่วนตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยระบุว่าจะได้เป็นอาจารย์สอนที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้วขอบคุณคุณไอซ์ ดรณัฐพงษ์จันทราทิพย์รองอธิการบดีนะคะ ที่ให้โอกาสทำศาสตราจารย์ต่อด้วยเลยแล้วเจอกันนะคะนักศึกษา มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตลงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ได้ชี้แจงผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยโดยบอกว่าตามที่มีภาพและข้อความเผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตว่าแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย จะได้เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตและทางมหาวิทยาลัยเปิดโอกาสให้ทำตำแหน่งทางวิชาการหรือว่าตำแหน่งศาสตราจารย์ ทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตขอชี้แจงว่าภาพดังกล่าวเป็นภาพเหตุการณ์ซ้อมฝึกอบรมดับเพลิงเมื่อเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งแพทย์หญิงเกศกมลมาร่วมในฐานะคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ ทางมหาวิทยาลัยขอยืนยันว่าแพทย์หญิงเกศกมลไม่เคยเป็นอาจารย์ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต และนอกจากนี้แพทย์หญิงเกศกมลก็ไม่เคยยื่นขอตำแหน่งทางวิชาการใดๆผ่านมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต นี่เป็นคำชี้แจงของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ ตอนนี้ คุณจิตรกรบอกว่าหมอเกศไม่เลือกที่จะเดินหน้าชนข้อมูลเหล่านี้ด้วยข้อมูลที่เป็นจริงมากกว่า แต่เลือกที่จะหลบลี้หนีหน้าสื่อและก็ให้ทนายเนี่ยออกมาเตือนหรือไม่ก็ขู่ ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับว่าจะฟ้องคนที่ทำให้เธอเสียหายเนี่ย อนาคตหมอเกศจะเป็นยังไง เชื่อว่าผู้คนเนี่ยกำลังเฝ้ารอดูวันนั้นอยู่นะครับ